โรงเรียนบ้านนาคำน้อยสองตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบสี่ บ้านนาคำน้อย ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่มีชีวิตมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบมีส่วนร่วม เน้นคุณธรรมนำความรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชุมชนอย่างยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีวินัยคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และจิตสำนึกในความเป็นไทยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงเต็มตามศักยภาพ สี่ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ห้า ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และใช้ระบบประกันคุณภาพเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษา การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ด้วยโครงงานคุณธรรม กระเป๋าผ้าลดโลกร้อน ตามรูปแบบ Plan Moral Model วัตถุประสงค์ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาคำน้อยสอง สอง เพื่อพัฒนากระบวนการสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โดยใช้โครงงานคุณธรรม สาม เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียนโดยผ่านทักษะการปฏิบัติ
วัสดุอุปกรณ์ในการทำกระเป๋าผ้า ผ้า ไม้บรรทัด ด้าย กรรไกรตัดด้าย กรรไกรตัดผ้า เข็มเย็บผ้า เข็มหมุด ปืนกาว และอุปกรณ์ตกแต่งผ้า เราสามารถแต่งแต่งกระเป๋าผ้าให้สวยงามตามที่เราต้องการได้ค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ในการทำกระเป๋าผ้ารักโลก หนึ่ง ฉันทะความพอใจคือความต้องการที่จะทำใฝ่ใจรักจะทำสิ่งนั้นอยู่เสมอ และปรารถนาจะทำให้ได้ผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป สอง วิริยะความเพียรคือขยันหมั่นเพียรประกอบสิ่งนั้นด้วยความพยายามเข้มแข็งอดทน สาม จิตตะความเอาใจใส่คือ ตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำและทำสิ่งนั้นด้วยความคิด เอาจิตฝักใฝ่ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป สี่ วิมังสาความไตร่ตรองคือหมั่นใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญตรวจหาเหตุผล และตรวจสอบข้อยิ่งหย่อนในสิ่งที่ทำนั้น มีการวางแผนวัดผลคิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุงค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นผลต่อนักเรียน นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกัน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เกิดตัวอย่างที่ดีแก่นักเรียนคนอื่นๆ มีนักเรียนแกนนำที่สามารถเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมต่างๆ นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมไปในทางที่เหมาะสม รู้รักสามัคคีไม่เบียดเบียนรู้จักช่วยเหลือแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความใฝ่เรียนใฝ่รู้มีความกระตือรือร้น และมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนด้าน ความซื่อสัตย์รับผิดชอบใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงค่ะ ผลที่เกิดขึ้นต่อโรงเรียน โรงเรียนมีชื่อเสียงได้รับคำชมเชยจากชุมชน และบุคคลโดยทั่วไปในด้านพฤติกรรมของนักเรียน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำในด้านโรงเรียนคุณธรรม และได้มีโอกาสเข้าร่วมในการนำเสนอผลงาน ในการดำเนินงานโครงงานระดับสามดาว ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร และได้เข้าร่วมการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารค่ะ ผลต่อชุมชน ชุมชนให้การยอมรับโรงเรียนและโรงเรียนในการส่งเสริมพฤติกรรม จะเห็นได้จากการขอความร่วมมือในด้านต่างๆ ชุมชนจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ชุมชนยกย่องชมเชยนักเรียนและโรงเรียนในการส่งเสริมพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกค่ะ
พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หนึ่ง ความซื่อสัตย์ มีความซื่อตรงต่อเวลา ไม่เอาสิ่งของหรือผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน พูดให้ข้อมูลที่เป็นความจริง สอง ความรับผิดชอบ ปฏิบัติกิจกรรมหรืองานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ ทำงานที่ได้รับมอบหมายตามเวลาที่กำหนด สาม ใฝ่เรียนรู้ มาโรงเรียนสม่ำเสมอ ค้นคว้าหาความรู้ที่ห้องสมุดเป็นสมาชิกชมรม สี่ ความพอเพียง รู้จักใช้อุปกรณ์ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
จากการดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม กระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก นักเรียนสามารถผลิตชิ้นงานโดยการเย็บด้วยมือเพื่อส่งเสริมการใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติกลดภาวะการใช้ถุงพลาสติกได้มากขึ้น และยังส่งผลต่อการพัฒนาคุณลักษณะนิสัยของผู้เรียนให้มีความอดทนในการปฏิบัติงานมีความรับผิดชอบรู้จัก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆออกแบบสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง และนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันส่งผลให้นักเรียนครูผู้บริหารโรงเรียน ได้รับรางวัลที่เป็นผลที่เกิดจากการดำเนินงานการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ด้วยโครงงานคุณธรรม กระเป๋าผ้าลดโลกร้อน ตามรูปแบบ Plan Moral Model